ครับเรากำลังจะ เก็บผลผลิต แหนแดงที่เราเลี้ยงไว้ใน บ่อผ้าใบนะครับ เพื่อที่เราจะเอาขึ้นไปทำเป็น อาหาร ให้กับ ควายครับก็คือส่วนผสมก็จะมี ลำ1ส่วน แล้วก็ แหนแดง1ส่วนครับ ผสมในอัตราส่วนเท่ากัน ครับเมื่อเราได้ วัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็ทำการผสมครับก็จะเป็น เทลำลงไปก่อน1ส่วนครับ แล้วก็แหนแดงลงไป1ส่วนครับ ทีนี้ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ ครับผมเมื่อเราคนส่วนผสม ให้เข้ากันเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเรามีกากน้ำตาลนะครับ เราก็สามารถจะนำกากน้ำตาลมาใส่ ร่วมกันได้หรือมีวิตามินผงแล้วก็ใส่ได้ครับ ครับผมนี่ก็คือผลตอบรับครับ สำหรับ สาวๆ ที่กำลังท้องอยู่ชอบมากครับ สาวๆ2ตัว ก็ เห็นไม่ได้ครับ ปล่อยหลุดไม่ได้ชอบลงบ่อครับแอบไปกินสดๆนะครับอร่อยไหมครับ อร่อยไม่หยุดยั้งฉุดไม่อยู่ ครับผม นี่ก็คือ ส่วนผสมอาหารลดต้นทุนไก่ไข่ครับ ส่วนผสมก็จะมีแหนแดง1ส่วน ลำ1ส่วน แล้วก็อาหารไก่ไข่1ส่วนครับ ก็ได้รับ เหมือนจะชอบมากเลยครับกินแบบ ครับนี่ก็คือผลตอบรับ ผมใช้เลี้ยง ควาย แล้วก็เลี้ยงแพะเลี้ยงไก่นะครับ ก็ เป็นที่ตอบรับของสัตว์ ก็สูตรก็จะมีลำ1ต่อ1ครับถ้าวันไหนมีกากน้ำตาลก็จะเพิ่มกากน้ำตาลใส่ครับ อนาคตก็จะมีสูตรอาหารข้น โดยมีแหนแดงเป็นส่วนผสม ขอบคุณมากครับ